บ่ได้มีการฮ้องอีกได้ เด้น้องมาแล้ว มาพี่ <laughs> น้องมาแล้ว ว่าแล้วสบายดี อ่ะ
อันนี้เอื้อยให้เด้อ
เอ
ค่าขนมข้าวต้ม
อ
ให้น้องห้าสิบเนาะ
สัญสัญญากับน้องเมื่อวานนี้เด้
เออ ให้น้องห้าสิบพัน
ว่าสิ ถ้าถูกก็แบ่งกัน
เอ้ยขอบใจคือกันเด้อที่บอกอันนั้นเด็กเอื้อยเด้อ
ที่จริงอันน้องรัฐ
จะไล่ประกาศกูติดเนาะค่ะฉันเอาเลขฉันเงิน
ที่จริงอันน้องรัฐอันมักเลขหยังห่าน
เออ
คำแสงมักเลขอ่าแมงกะเบื้อ ที่จริงอันตัวหมูนั่นบ่ได้บ่ได้มีเลยนำนำเฮานะ
น้องถือ
ถามนำน้องเนาะน้องว่ามักตัวหมู <laughs> ก็เลยถือนำน้องซ้ำเอ้า
เด้ อ เป็นแบบบ่สดบ่ใสเนาะมื้อนี้เนาะเป็นแนวใด
เป็นหยังสิบ่สดใส
<laughs> กะ เออคือมาดุมตุมติมอยู่
สดใสทุกวันจ้า
อ่ะสวัสดีพี่น้องกาทักทายสวัสดียามเช้าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็
ถูกบ่เลข
บ่ถือแล้ว
อ้า
มันบอกออกตลาด
ยบ่ถูกเลข
สิไปตามหาแม่เลขพี่น้องมื้อนี้ถูกเลข
เดี๋ยวสิไปตามหาแม่เลขที่บ้าน เสียเวลาอาจสิออกแต่เช้า
เอ้าถูกเลข
ไปเอาอยู่ศูนย์มาโลดเบิ่งติเลขมันน่ะอย่าเฮ็ดคือเก่า
บ่ข้อยสิไป สิไปตามหาน้องอยู่
บอก น้องน่าจะถ่ายอยู่น่ะใช่มั้ย
มันสิบ่ฮอดค่ำบ่จะสิเฮ็ดจั่งใดไปตามหาเลาอีก
เออ
แต่ว่าเราสิมาถ่ายอยู่อันนี้
มีท้า
สิเอาเงินให้น้องบ่
ไปพี่น้อง
อืม บอกได้ว่าคันถูกสิเอาเงินให้
นั่งรถก็ไปเติมลมอยู่ได้จักหน่อย
ไป
ไปพี่น้องตอนนี้ก็กำลังสิออกจากบ้านพระอ่าบ้านพระหลวงโรงแรมเนาะที่เราอยู่อยู่อ่าเวียงทอง เดี๋ยวเราไปหาน้องแล้วก็ เอาเงินให้น้องนำเนาะเขาเว้ากันเมื่อวานนี้เด้ ถูกเสยพี่น้อง
ไป
เก็บไว้ก่อน เสียตัวนี้บ่ได้ได้เสียตัวนี้
อากาศเป็นอ้าวๆเนาะคือฝนสิมา ไปเลยไปเลย
รัด รัด มาพี่ที่เลย โอ้โอ้ บันได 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 พี่น้อง บันได มีการฮ้องอีกได้ เด้น้องมาแล้ว มาพี่ <laughs> น้องมาแล้ว ว่าแล้วสบายดี อ่ะ
นะ
ให้
ไป
ให้น้องไป
ไปกับน้องนะ จะไปนำ
หึ จะไปก็เบื่อจะบ่
น้องไปเอาให้ ไปเอาผู้เดียวก็ได้แจ้งไว้
เออไปอ่ะ
เออห้าสิขายอยู่นี่เด้อ
แม่นบ่เลยเป็นบินนะ
แม่นบินบินตัวนั้นเด้สี่เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดเพราะว่าคันเฮาสิไปนำหันเฮาตัวนักมันขี่รถน้องย้านลม
เอออ่ะ
ลมออก
เอออ่ะ <laughs> ใครแต่ว่าน้องอยู่กับนี้เนาะอยู่ไกลๆให้น้องแววให้ตอนนี้ให้น้องแววให้
เออ น้องดัดนี่ถือเด้ว่าใหญ่ Khamseng ถือเด้นี่ยากยากโคตรยากเลยทุกคน เบิดมื้อเบิดวัน
อืม
ในมื้อนี้เราสิเดินทาง อันนี้มันขึ้นทางลัดมันน่าจะไวกว่าแต่ว่าบ่าวสุกน่าจะไปทาง ทางยมราชคือเก่า
มันบอกให้อะแหละถ้ามันบอกให้
ทางยมราชเด้อนี่
ทางยมราชและทางมันดีกว่า
นี่เด้อนี่ อันนี้ก็ทาง ทางดีมันก็ขึ้นไวกว่าซะ
หืม
ตั้งหนึ่งชั่วโมงพู้นแหล้วมันขึ้นไวกว่า
จะใส่ยังหนึ่งสมอง
ทางลัดเส้นทางสิบสามเลขที่สิบสาม
มาว่างจับบ่
ถูกหวยถูกหวยตอนสิจบเฮ้ย ตอนสิเมื่อยจึงถูกหวย
จะใส่สวรรณเขตเลย
อืม
คือบ่ใส่อันนี้ ใส่เลย
ใช่ยังรักษาหันวะ เอ้ยมันก็มีสองเส้นหั้นแหละก็เลือกไปเอ้า จั่งใดมันก็ต้องได้ผ่านหลักซาวอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นทางแวะสามแยกอันหลักสอง
มันขึ้นจักชั่วโมงจ้ะ
ตัวยมราชมันขึ้นหกชั่วโมงห้าสิบสามนาทีเผื่อไว้ก็ประมาณเจ็ดชั่วโมงปลาย ตัวเส้นทางหลักมันขึ้นหกชั่วโมงสิบสองนาทีเผื่อไปก็พอดีเกือบเจ็ดชั่วโมงพอดี แต่เราสิเลือกไปว่าทางใด
<coughs> บ่สุกบ่ดอกไปก่อน เดี๋ยวเฮาจนน้องเฮาน้องไปเอาเงินหวยเงินเลขมาเดี๋ยวเฮามาแบ่งให้น้องจักเล็กจักน้อยเนาะพอได้
ค่ะขนม <laughs>
ค่าขนมให้น้อง ตอนนี้ก็ น้องยังไปเอาอยู่ น่าจะบ่โดนดอกเพราะว่าอยู่ไกลๆเนาะเพื่อนน้องเอ๋ยกับนี่เพื่อนน้องลงไปนี่ เรานั่งขายอยู่นี่แล้ววันนี้ ก็คือถือว่าได้ค่ารถไปเนาะพี่น้องเนาะ
ค่าน้ำมันอยู่
ค่าน้ำมันน้ำมัน
เอ๊ะ มื้อนี้ก็
ค่าเขียน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อไอ้เพชรส่งเงินให้อีกแล
ขอบใจไอ้เพชรเด้อขอบ้ใจไอ้เพชรหลายๆ
ว
ไอ้เพชรซัปพอร์ต
ค่าอันอาหารน้ำมันเพิ่นว่า
ตลอด ค่าน้ำมันเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ เพิ่นอันเบิ่งคลิปเฮาแกล้งอันจ้องสิเบิ่งเฮาเลยว่าเฮาสิไปลักกินหมากไม้อิหยังเขา
แม่นบ่
<laughs> เออคันเห็นแล้วเพิ่นสิแคปมาแล้วก็ส่งมาบอก <laughs> เบิ่งมื้อนั้น
เอาแสดงว่าเอาแต่รูปหลุด Khamseng เด้อ Khamseng มักลักมักใหม่ครับ
เออ เบิ่งมื้อนั้น ก็อิหยังก็ไปเก็บผักอยู่ ถ้ำโรงเรียนหั้นเด้ข้อยเก็บผักนางเดิดนะ เพิ่นก็แคปมาให้เบิ่งเด้อพวกคุณทำอะไรกัน
แต่ว่าแคปแล้วเอาไปประจานเด้อไอ้เพชรเด้อ
มัน อืม หมากศิลาบ้านเฮาก็คือแบบคล้ายๆหมากแอปเปิลอยู่ทางพู้นแหละเนาะหมากแอปเปิลอยู่ทางพู้นเขาบ่ค่อย
แม่นบ่
อันนี้นะเพราะว่ามันเกิดแบบเกิด
มันหลายเขา
เกิดทุกบ่อนหั้นน่ะ
เขามันเกิดไปนำแคมทางเกิดไปเลยนะบางบ่อนเขาก็ปลูกบางบ่อนเขามันก็เกิดเกิดแล้วก็เขาบ่ได้กินน่ะนะมันเป็นแบบ
เออ มันเกิดเองแบบ อืม เมล็ดมันโดนดงหั้นนะ
มันมันเออมันปลูกมันมันมันเกิดไปตามทางมันน่ะบางเขาบ่ได้กินส่วนหลายเขาบ่ได้กินนะมันมันบ่แซ่บมันจาง
แล้วก็ ป่ง หลายแรง อืมก็
มันจะหล่นถิ้มซื่อๆเอาข้อยกินอยู่มันจาง
จะคือรู้ว่ามันจาง แอปเปิล
มะนาวมักอันนี้
ต่างประเทศ โอ้คนละเว้าบักแอปเปิลจะไปเว้าอิหยัง
ฝนมันตกหลายเขาว่าแล้วก็เฮ็ดให้หมากไม้มันจาง
มันหลายมันหลายเขาก็เบื่อหั้นได้กินทุกมื้อไผสิลุกิน
มันหลาย หล่นคับทีบคับแดน เฮาก็ โอ๊ยทางบ้านเฮาก็หายากแหน่จักหน่อยเนาะ <laughs>
เออ คือทางอเมริกาก็หมากแอปเปิลหั้นก็ ย่างนำทางก็ ยังบ่อยากกินแล้วนะ
ทางบ้านเฮาหายากจักหน่อยมาพ้อทางเหนือมันผัดหลายก็เลยว่าอะ
เออ แพงไดบัดมาทางบ้านเรา
พ้อแล้วก็จองซะเห็นกกใดก็แล่นใส่
อืม
แต่มันอยากจางคือว่าแหละ
เว้าคนละเรื่องเดียวกันน่ะเจ้าก็ได้
ตกใส่ โอเคพี่น้องนั่งท่าน้องแป๊บนึงจักหน่อยน้องมาเนาะ
เออ ยังไงบ่เนาะ
ให้น้องจักสามสิบมีบ่
ไม่ไหวเด้อ้
น้องมาแล ว
ว่าเด็ก
เออมื้อนี้อ่าวันวันเสาร์เนาะ
อืม อืม
น้องบ่ได้ไปเรียน
เกลียดเนาะคันไปเรียนนี่บ่ไหลเงินแท้ๆ
<laughs>
อา
ตื่นแล้วบ่ตื่นแต่เช้าบ่ ตื่น
อันนี้เอื้อยให้เด้อ
เอ
ค่าขนมข้าวต้ม
อ
ให้น้องห้าสิบเนาะ
สัญสัญญากับน้องเมื่อวานนี้เด้
เออ ให้น้องห้าสิบพัน
ว่าสิ ถ้าถูกก็แบ่งกัน
เอ้ยขอบใจคือกันเด้อที่บอกอันนั้นเด็กเอื้อย
<laughs> ที่จริงอะน้องรัฐ
จะไล่หาสามสิบเนาะคันซั้นออกได้แสนหนึ่งก็ได้
ที่จริงอะน้องรัฐอะมักเลขหยังห่าน
เออ
Khamseng มักเลขอ่าแมงกะเบื้อ ที่จริงอันโตหมูนั่นบ่ได้บ่ได้มีเลยนำนำเฮานะ
น้องถือ
ถามนำน้องเนาะน้องว่ามักตัวหมู <laughs> ก็เลยถือน้ำหนองสับเอ้า
ใจเด้ อ ตั้งใจเรียนเด้อ
เออให้ค่าขนม
ตั้งใจขายเลข
ให้เท่าไดฮะ
ห้าสิบ
ให้ห้าสิบพันเออพอได้น้อง
อืมคันถือสิบพันก็ให้แสนหนึ่ง
พอให้น้องซื้อ ขนมกินเนาะ
เออซื้อขนมไปโรงเรียนเราก็สิได้เดินทางแหละเอื้อยกลับก่อนเด้อ
อืม
เดินทางเมื่อแล้วว่ะ
แม่นสิไปอันสะหวันนะเขต
ไปเดินทางต่อสะหวันนะเขต
คันสิฮอด คันสิไปปากเซเลยมันสิบ่ฮอดมันสิเมื่อยก่อน
ปากเซสละปากเซจำปาสัก
เดินทางปลอดภัยเด้อ
เอ้ยขอบใจเด้ออื้อจะแม่นเว้าม่วนนะ
อืมติดติดสำเนียงหนองแฮง
เอ้ ย
เข้าใจเด้อ อื้อหือ
ไปทุกคน
ถือว่า เสร็จสิ้นภารกิจพี่น้องและก็ได้ค่าน้ำมันรถเดินทางต่อเฮา
ไปเติมลมรถก่อนอันดับแรก กับโซ่รถ
ใส่กระเป๋า ไปพี่น้องตอนนี้ก็ภารกิจเฮาก็สำเร็จเรียบร้อยเนาะตามหาน้องแล้วก็เอา
อืม เออ
อ่าเงินให้น้องเงินค่าหวยนี่แหละ แล้วเฮาก็สิเดินทางต่อก็เดินก็ต้องเอารถไป
แม่ ไปซ่อมไปเช็ก
เข้าห้างให้เขาเบิ่งยางรถแต่ว่าเบิ่งอ่า โซ่สเตอร์ ตกใจเบิด ไปพี่น้องมาเบิ่ง
อู้ไข่อิหยังคือแรงแท้ อู้ไส้กรอกเป็นตาแซ่บแท้เฮ้ย
ไข่เค็มติไข่แดงบ่แม่นบ่ ไข่เงิน
อ่ะถือก่อนข้อยสิลง เดี๋ยวแนะนำ
ไป
มา
อ่ะปิ้งหมูกันเลย
เอาอันหีบมันออกก่อน อันนี้เด้อันจัง
สามพัน
อันนี้สองอันเนาะ
ฮะ
อันนี้สองอันเนาะ
เอาหนึ่งก็ได้
เอาเข้ามา
เออมาเอา
เดี๋ยวเฮามีแล้วเนาะ
หึ
ยังยังอีบ่ละเจียว
แจวย่างอยู่
เดี๋ยวเขาอยู่บ่เขาเอาออกเก็บเอา
ย่างย่างอยู่ เอา เอาข้าวเหนียวนำเด้อ
สามสาม
เอา
อันนี้สองจ้ะ
อืม
โดยกับเอาข้าว
เอา โลเท่าไรข้าว โลเท่าไร สามสิบ เอาซื้อไปไว้กินระหว่างทาง
เป็นแสนหนึ่ง
ฮะ
บ่ได้เป็นแสนหนึ่ง
พอดียังเหลือเท่าไรห้าสิบเงินถึงเลข ยังเหลือห้าสิบเติมน้ำมันพอดี
บ่พอ
เติมน้ำมันประมาณเจ็ดสิบพัน เออ บ่เป็นหยังเขาได้
ไอ้เพชรนี้แล้วโอนให้ก็ขอบคุณไอ้เพชรหลายๆเด้อ
ถือว่าบ่ได้ ก็ถือว่าบ่ได้เสียหยังเนาะถึงเลขก็ได้ค่าของกินกับค่าน้ำมัน จบ
คือประมาณนี้ถือคิดว่า
อืมเอาไหม
มาคลิปนี้คิดว่าน้องน่าสิบ่ถูกเลขนำหมู่ ไป กินนำทาง
ไปพี่น้องเดี๋ยวเข้าอ่า ร้านเติมลมก่อน เติมน้ำมันนำ บ่รู้ว่ามีปั๊มแล้วบ่จัก เพราะว่าทางล่างเพิ่นปั๊ม มันก็ต้องมีแหละเมืองมันต้องมีทั้งหน้าทั้งหลังนั่นแหละก่อนออกก่อนเข้า เดี๋ยวหาเติมติ บ่มีร้านเดียวดอกติไป
แม่นบ่ โอ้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  อุ๊ยล้ม เติมลม เติมลมรถ ไม่ถอยมาอีกไปไกล มีตั๊กแตนพร้อมอีก เท่าใดเด ได้บ่
อ่อนเนาะ
เติมอีกบ่ แล้วมันบ่อยากเข้าจ้ะ เออ มีอ่าเอ็มร้อยกับ สติงว่ะ เอ้ยถือ เอ้ย
มีเอ็มร้อยบ่
เอา <laughs> เออเป็นเท่าไหร่ล่ะเอ้า บ่มีมือถือเดี๋ยวนี้ เอ้าเงินนี่ มันจะมีซะบ่
มีบ่
ใบแสนแหละเดี๋ยวใบเดียว
มีเด้
เออเห็นดิพออยู่พอแล้ว
เท่าใด อ่ารถรถนำ
เออ ไปใส่กับตารถอ่ะ
ได้หรือบ่ไม่ใช่เลย
ใกล้แล้ว ผูกพามีแต่อันงามๆทุกคนเลย
เห็นบ่ ภูเขาหินปูน ผักแห้งอีหลีเป็นแบบคล้ายๆกำแพงเมือง
กำแพงเมืองจีนเนาะอันนี้ยังให้สูงๆเนาะ
ไปหอดสวรรค์มื้อนี้น่าจะหอดสวรรค์ไปอัดฉีดอยู่พุ่นพี่น้อง
ไปล้างรถก่อน
บ่ได้ละ ที่หลายแห้งเลย
กันสิด่างคันสิด่างอยู่นี่ก็ย้านฮอดทางเปื้อนอีก
บ่รอเลย บ่มื้อนี้มันสวยเลยเดินทางเลย
อืม ไป ทุกคน
ไปพี่น้องออกเดินทางนำกันเนาะ นี่แต่ว่าเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อเอ้า
อ่า ห่านห่านกล่องห่าน อันนี้เฮาหายเลยค่ะ
เป็นกำลังใจให้นี่พี่น้องเจอ ในการเดินทางเนาะมื้อนี้ก็ไกลอยู่พี่น้อง
น่าจะฮอดค่ำเนาะ
ประมาณ สามร้อยพี่น้อง บ่ยังน้อยหนึงนะบ่ฮอดสามร้อยพี่น้องเนาะ ก็
สามสามหั้นแหละเรายังสิเข้าเมืองหั้นอีก
อืม ถ้าว่ามันบ่ค่ำมันก็สิเข้าเมืองถ้ามันค่ำมันก็นอนแถวเซโนพี่น้อง คันบ่ค่ำก็เข้าไปนอนอยู่สวรรค์พี่น้องก็บ่ไกลกันดอกประมาณ สามสิบนาที ขับรถจากเซโนไปสวรรค์พี่น้อง
อดิตาอดิตาก็โทรชวนไปนอนอยู่บ้านชวนอยู่ทุกคน
อืมแต่ว่ามันคน
เพราะว่าเจ็บบ่มาเด้
มันคนละทางกันพี่น้องกับเฮากลับเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้ไปหรือบ่บ้านสวนลิตาลิตาโทรมา
มันต้องบ้านอดิตามันต้องแวะเข้าไปอีกหั้นนะ
แวะเข้าไปทางดงเห็นทางบ้านนากอยมันมีเส้นเข้าไปต่างหากพี่น้องไปเมืองพีน แต่ว่าเฮาไปในเส้นทาง
เมืองเวียด
ฮะ
เวียด
ยังเวียด
เมืองเวียดใช่ปะ
อืม
เมืองเวียดไปทาง
เออก็เข้าทางเดียวนั่นแหละ ไปทางบ้านเบาใจเบา
ไปทุกคนซะ
อันนั้น
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจในเด้อทุกคนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก็ดีใจหลายที่ได้ถึกเตะ
ไป อือฮึ
ถึกบ่หลายก็ภูมิใจนะได้ถึกนำหมู่อยู่เทื่อหนึ่ง
โอเค ไปพี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อบ๊ายบายสบายดี
บ๊ายบาย
เขาหินปูนหมอกลงยามเช้า
สิลงไปเฮ้ย
ไปกับเว็บปีศาจเนาะ เว็บปีศาจ